สวัสดีครับมาพบกับ Krubig นะครับกับวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องหลักการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูวิดีโอกันเลยครับ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระราชดำริชี้แนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่พสกนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน
หลักเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
ด้วยองค์ประกอบของหลัก3ห่วง 2เงื่อนไข สรุปให้เข้าใจได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้3ห่วงคือทางสายกลางประกอบไปด้วยพอประมาณในทุกอย่างความพอดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน มีเหตุผลการตัดสินใจเกี่ยวกับความพอเพียงนั้นจะต้องมีเหตุผลโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต 2เงื่อนไขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่เงื่อนไขความรู้มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อวางแผนอย่างรอบคอบในขั้นตอนปฏิบัติเงื่อนไขคุณธรรมมีคุณธรรมซื่อสัตย์สุจริตอดทนและมีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ความพอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองใช้ความรู้และคุณธรรมประกอบการวางแผนการตัดสินใจและการกระทำจึงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของประชาชนทุกระดับตั้งแต่ระดับครอบครัว ชุมชน ธุรกิจ จนถึงระดับประเทศทำให้การพัฒนาและบริหารประเทศดำเนินไปในทางสายกลางเพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ความพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นสามารถแบ่งระดับออกได้เป็นหลายๆระดับเช่น ระดับบุคคลและครอบครัว ควรใช้หลักตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนในทั้ง5ด้านคือ จิตใจ สังคม เทคโนโลยี ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ ให้ระดับบุคคลและครอบครัวรู้จักคำว่าพอคือไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น พยายามพัฒนาตนเอง เสริมสร้างความเข้มแข็ง และความชำนาญ มีความสุขความพอใจกับชีวิตที่พอเพียง ยึดหลักทางสายกลางในการดำรงชีวิต นอกจากนั้นยังสามารถประยุกต์ใช้ได้กับคนทุกเพศ ทุกวัย ทุกศาสนา ทุกระดับ และสามารถนำไปกำหนดเป็นนโยบายของระบบงานต่างๆได้ เช่น ระบบการเงิน การคลัง การศึกษา และระบบเกษตรกร เป็นต้น ติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่นี่